แล้วกล่าวสวัสดีที่เซนทุกท่านนะครับวันนี้พวกเรา O Zero Channel ครับวันนี้เป็นคลิป battle ระหว่างมุราคุโมะกับเพลมูนซิลเวอร์ทอนครับ อ่ะซิลเวอร์ทอนก็จริงๆเคยเจอกันไปคลิปนึงแล้วแต่นั้นคลิปนั้นเอฟเอ็มเขาค่อนข้างจะเล่นเชี่ยวกี่ไม่เป็นเนาะ แต่หลังจากที่เขาโดนเชี่ยวกี่ตีไปปุ๊บเขาเป็นเลย
กำลังหัด
<laughs> เขาเล่นเป็นเลยครับ
มันฝังใจไง
ฝังใจเลยนะ มันมันโหดเว้ยมันโหดเลยแคนที่มันแวนโหดๆเว้ยวิคิดสภาพกิวเลยไปตีไปห้าหัวแล้วมึงมาเชี่ยวกี่แบบห้าหกตัวบนบอร์ดเว้ย
อ๋อ ลบอะไรอ่ะ
ปุ้มมันต้องหกหมื่นเนี่ย หายไปจากโลกเลย
หนึ่ง ไปได้หมื่นเหรอ
ใบละหมื่น
สุดยอดเลย
อ่ะถอยต่อมากดน้ำหนัก
ถ่ายก่อนเลย
สี่
สี่
เริ่มก่อนดีนะ
โอเค เปลี่ยนสองแล้วกัน
เฮ้ยทำไมมันขึ้นอย่างนี้วะหายแล้ว
ตัว โอเค
เดี๋ยวห้องเก็บไว้กัน
ก็ได้อยู่
เฮ้ย เก็บสี่แล้วกัน
อืม
อืม ไม่ได้แห่แล้ว
มึงใส่ไปกี่ใบนะ
ไม่ได้แห่แล้วฮะ
เที่ยวกี่มึงใส่กี่ใบนะ
มันก็มีอยู่สี่ตัวตาม บีทีมันออก
สี่ตัว
จริงรอขึ้นแพท วี ดีกว่าเดี๋ยวรอขึ้นแพท วี ไปผสมกับ standard เล่นสนุก
อืม ก่อนเนาะ
ใช่เพราะมันออกออกกลับมาใหม่ไงก็จะกลับมาเล่นใหม่
อือ ไรไป จบ
ไม่รู้ว่าอยู่ถึงทำถึงตอนตอนนั้นเปล่าวะไม่อยู่ทำถึงตอนนั้นเปล่าเราอยู่ทำถึงตอนนั้นเปล่าวะ
ทำไมวะ
ไม่รู้ดิ อ่ะ เฮ้ยไม่เอาไว้ชีวิตเดี๋ยวเพิ่งใช้ดีกว่า
มึงทำอะไร
ตีดีดี
ไปไปไป
เช็ค โดนแหในไอ้สัสเฮ้ย
ดอว่ะ
ดูดูจบเลย
จั่วเทิร์นจั่ว
สนุกเฮียถ้าเราไม่เอาแคนแบบเมตามาเตียนอะสนุก
เออดิ
เบื่อเฮียเบื่อเบื่อรีลิเตอร์ เบื่อ เล่นอะไรมาโหดดีจบไปเยอะ
เกรียนนะเหี้ย
แผ่นหน้าก็จบ
สัตว์นะ
เดี๋ยวแผ่นหน้าเดี๋ยวเอาเมชิดิ้งเป็นแขกแบนแช่แช่แช่เยอะ
สกิลเลยกูรีบ
เฮ้ยอันนั้นเลยไม่มีแล้วลายอ่ะเปิดทำไมเปิดเปิดลงเลยก็
เราลองได้ไหม
ใช่จริงมันเปิดมันมันให้เปิดขึ้นมาแต่เราอย่าเปิดให้คนดูเห็นว่าเราไปเจออะไรไง
อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวมันดวงไม่ดีวะ
ไหนได้ได้เกียรติสามอ่ะได้เกียรติสามอ่ะ
ไม่มีด้วยไอ้เหี้ย
ไหนได้ได้เกียรติสามอ่ะได้เกียรติสามของตาย
ไหนอะ สัตว์ได้ มาตีเลยสัตว์
เข้าเลยอาจจะได้ได้เกียรติสามก็ได้ด้วย
เดี๋ยวก็ยังหิววะ
เฮ้ยฮิวลังเฮ้ยยังผ่านแล้ว
จบ
นายไม่มีแดมสินะเพราะฉะนั้นนายต้องให้แดมเยอะหรอก ไปแล้วละสกิลตัวเริ่มเนาะเดี๋ยวครับเปิดห้านะเอาเกียร์ต่างกันไอเอาเกียร์หนึ่งไอเกียร์หนึ่งสองสามอ่ะยัดเข้าโซ่ ครบว่ะสุดยอดไปเลย ผมต้องเอาเซอร์ทาง
กูไม่เปิดเจออย่างงี้บ้างวะ
เฮ้ย
เกสามอ่ะ
ไม่มีทิกเกอร์ไว้รอบนี้
เออ
อ่ะเอาหนึ่งสองสามซิลเวอร์ทอนเนาะเข้าโซ่เนาะ จับกล่อง แค่นี้ก็รู้ผลแล้วมันเป็นแค่นี้ก็รู้ผลแล้ว
เฮ้ย
ฮิตมีเทค
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยววะฮิตฮิตเสียงแล้ววะ อ่า
ยี่สิบหนึ่ง
เอาฮิตฮิตมีเทคไอ้มีเทค
มาเฟอร์ดิเกอร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว
อะไร คาร์บูทเหรอ โอเคแล้วครับมึง
ตีที่มีเทค
อ๋อ
ถอยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คฮีพลังครับ
ไปไปไป โอ้ ทำไมมันได้คีย์ตลอดเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวโมไม่มีไม่มีที่สิทนายละเขาตึบาร์
โอ้ยเจ็บหนัก
มันเสกอะไรก็ได้วะ เอ้ยก็เลือกซิลเวอร์ทอนหนึ่งตัวเสกมา ไม่เอาเอาเอาสวยๆด้วย
เชี่ยละ
เอ้ยกลับเข้าสู่ เฮ้ยหมื่นหนึ่งแมน
มันหนึ่งไอ้ฝั่งนั้นน่ะ
สองหนึ่ง แรงจ๋าเลย
อ่ะการห้าพัน ฝั่งนี้
อืม สองหนึ่ง
ไม่อยู่วะ ไปวะ
กูว่านี่มันกินเนเจอร์ดีนะเว้ยจบเธอแล้ว
เออจะคล้ายๆ
สกิลเธอแล้วเข้าสู่ กูว่านี่มันกินเนเจอร์ดีเลยวะ
จั่ว ฟัก
ไม่มีสินะได้นะไม่มีสินะ
แย่แล้วเว้ย
ไม่มีตายได้ได้เลยเว้ย นี่มันลูเคลียร์เลยนะ
มึงกี่ใบวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เปลี่ยนไล่ไปเลยก็ได้ปะ
กูว่าซิลเวอร์ทอนเนี่ยเถื่อน สายตีที่เนี่ยเถื่อนสุดละ
ฉันที่เหี้ยแหละ
ใช่เพราะมันเป็นสายแบบพูไง
เออดิ
ถ้ามันฮิตมันจะมีเทคทุกตัวเลยเกสองมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่กูใส่มาเว้ยใส่เอาไว้ไม่มีเทคเว้ย
นั่นแหละ อืม
ให้ยังมาตีข้าเหรอแย่แย่จังว่านายมันเป็นคนอย่างนี้
กินมันไม่ดีวะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ มันก็จีจีโอเค เอาตีข้างละ
ตายไปอยู่นานการเยอะวะเฮีย
มันไปเลย
เข้าเลยหนูการดู
ทิก
เฮ้ยเชียวกี่วะเดี๋ยว
จบ
เนาะ ฟังแอนดอ ไปเลยดีวะคิดแบบ ถ้ากูไล่เป็น เคลียร์กับคอไลท์ไลท์เราเนี่ยเรามาขายของอ่ะไลท์ไลท์ไลท์ลูกเคลียร์
อืมมันขายของให้
ใช่เราใช้ตัวนี้ตายตายตาย ปิ้งลายขาว สไตล์สกิลเนาะอ่าถ้าเกิด unit ที่มีคำว่าซิลเวอร์ทอนในชื่อพื้นฐานนะครับสไตล์ทับมันนะครับอ่า มันจะได้รับเทคก็คือ vanguard เอ้ย vanguard จะได้รับเทคก็คือนะครับ อ่าเมื่อ unit ที่มีคำว่าซิลเวอร์ทอนออกมาจาก soul เนาะตัว unit เหล่านั้นจะบวกพลังสามพันนะครับ โอเคเนาะ ขอดูใน soul แป๊บนึงนะ
อือฮึ
อืมมีที่อะไรไง dam ด้วยนะ โอเคไม่เป็นไร ใช้ขี้ก่อนครับ skill critical ครับเอามันกับไว้เป็นส่วนกองการ์ดครับแล้วก็ห้าม vanguard เป็นลูเคีย call การ์ดหนึ่งใบจากในเอ้ย call การ์ดที่มีคำว่าซิลเวอร์ทอนจากใน soul ออกมาได้เนาะแล้วก็สับกอง อืมใช่กับ มันเป็นลูเคียเนาะ
อืมโอเค
คุณอะจะเจอ combo แบบ ข้ามไม่ถึงเลยเว้ย ตายเร็วตายเลยตายเดียวตาย
พ่อ หมดไปไหนวะ
ฮะพี่โหดขนาดนั้นเลยนะ ตายเดียวตายดูขนาดนั้นเลยอะ
คนนั้นเลยเหรอ
เปลืองมือว่ะ อืมอ่ะก็ได้ก็ได้ skill skill ตัวนี้ครับ
อืม
คัพเดอร์บาร์ ไหนตัวเองเนาะ คอซิลเวอร์ทอนเออไปอันนี้บวกสามพันนะครับคอซิลเวอร์ทอนหนึ่งตัวออกมานะครับ มึงช่องในกาดแค่นั้นแหละ แค่นั้นจริงเว้ย
แค่นั้น
ในการที่มีคำว่าซิลเวอร์ทอนแล้วคอมาแค่นั้นจริง ตีครับ skill ครับเมื่อตีครับมันเป็นเคลียร์สองพันครับ
ที่มีสกิลใช่ไหม
ที่มีเทคเยอะ
ข้อหนึ่ง
เยอะ
เท่าไหร่
ฮะ
พลังมา
หมื่นแปด
หมื่นแปด
เออที่มีเทคด้วย กลัวดิเริ่มกลัวดิเริ่มกลัวดิเราอ่ะ <laughs> เราเราเริ่มกลัว
ไม่กลัวแต่กูเกลียดให้ อืมอ่ะหมื่นหนึ่งหมื่น
เฮ้ยมันให้อยู่เฮ้ยตีตีครับสามหก
กันปล่อยเลย
ใช่นะ
เออ
เฮ้ย stand ดิ stand
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไม่มี
โอเค โอ้เหี้ย
skill ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้ vanguard นะครับ อ่าเลือกการมีคำว่าซิลทอนจาก soul ของชนิกาเนาะเอามาเข้า soul นะครับแล้วก็ทิ้งการมือหนึ่งใบ ทิ้งอะไรดีวะ ไม่ได้ทิ้งใช่ไหม
ก็ได้กี่เฮียละ
ยคอมาตีซัดต่อดีป่าวะ ไม่เอาไม่เอามาเดี๋ยวไม่มีตัวเล่นละ ตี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 สองหมื่น
กูต้องใช้วะ ไม่ทิ้ง
โอเคจบเลย
รอ
เป็นไงไม่กลับด้วยเว้ยคอค้างเนี่ย
ค้างไว้เลยเหรอ
เออคอค้างเนี่ยให้กูเจอลิ้นนี่กูแตกด้วย
ดีว่ะ
เอ้ยไอ้ลืมลืมอันนี้บอกสามพัน
ใช่
มันจะเป็นเท่าไหร่วะเออมันก็สองหมื่นสองลืมไป ลืมบอกกันละ
นี่แหละ
มันก็สองหกประวัติเมื่อกี้ใช่
เออ
อันนี้ไม่กลับไอ้ตัวนี้มันออกมาจากไอ้นี่ออกมาจากอะไรวะออกมาจากอันนี้เนาะ เอ้ยเออใช่ออกมาจากนี้ไอ้นี่ออกมาจากนี้
จะไม่ให้มันวะ
ไม่กลับไม่กลับ
สกิลนะ
อืม
หาย
ไม่มีอะไรกลับสักตัวเลยเว้ย <laughs> คอมที่โคตรดีอ่ะ
โคตรดี
โคตรดี แต่แต่ซิลเวอร์ทอนไม่ข้อเสียอย่างนึงเว้ย
เข้าใจไหม
มือน้อย มือน้อยเยอะเลยแต่มันใช้แรมเยอะ ไอ้ใช้นี่เหรอลบพลังห้าพันเลยนะ
ห้าพันเองฮะ
อืม
เลือกคอนเสิร์ตเนาะ
เฮ้ยเป็นเงาเหรอปล่อยดิ
อ่ะแค่นี้กันดีกว่า อ่ะตีไปก็ได้
เฮ้ยมันเข้าอยู่เข้าอยู่นะเฮ้ยปล่อยเว้ยเฮ้ยไม่เอาเว้ยปล่อย
ใช่ แต่เดี๋ยวมึง
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์แท้มันตี
โนแกนนี่เขา
ทริกสแตนว่ะ
เหี้ยละเหี้ยละ
ตรงนี้
เหี้ยละใจเย็น
อีกสองไป โอ้ย
ดำเฮ้ยขี้พลังพลังกลับมาเท่าเดิม
เชี่ย วางแล้วไม่ได้เลยอ่ะที่เกินเนี่ย อ่ะตีไป
เหี้ยไม่มีเด็ก ปล่อยดำ
เชี่ยแม่ง อ่ะตีตีตี
แกลงมาใช้งั้นสินะ เสียเลยเว้ย
จบ
สแตน อ่าเดี๋ยว สไตล์ครับ เล่นอะไรดีนะเล่นอะไรดีนะ อ่ะเล่นลูเคียมเดิมก็ได้เล่นลูเคียมเดิมมึงกี่ใบวะ
มือ เจ็บไปเงี้ย
กี่ใบเหรอเล่นลูเคียดิ
เออ ให้ของเต็มที่ฮะ
ใส่ skill เนาะ
อืม
อ่ะใช้ละ skill เนาะจากนั้นผมขอใช้ skill ลูเคียนะครับใน soul นะบอกว่า limit break นะครับ soul นะครับ soul blast การ์ดที่มีคำว่าซิลเวอร์ทอนไปอื่นเนาะ เสกมันออกมาได้ปึ๊บจบ turn กับเข้ากองครับอ่ะจากนั้นก็บวกมันหกพันไอ้บวกมันสามพันจากตัวมันเองนะครับแล้วก็บวกสามพันจากใช้ skill เนาะไอ้นี่เนาะ
อือฮึ
skill ตัวเกณฑ์หนึ่งครับอ่าหนึ่ง counter blast ครับ อ่าเมื่อ unit ไปอื่นนะครับไอ้เมื่อ unit ที่มีคำว่าซิลเวอร์ทอนนะครับในชื่อการ์ดเข้า soul ไอ้เข้าช่องช่อง rear guard จาก soul นะครับ counter blast ถ้ามันการ์ดเป็นลูเคียเนาะเสกมันออกมาปึ้ง เป็นไงล่ะ
ลำบากว่ะ
สุดยอดเลยเลยใช่ไหม โอ้โหพูดเป็นการ์ดเลยนะ สวยชิบหาย เดี๋ยว มีรอบปะวะ ไม่น่าจะมีละ เออแล้วปีเสกอะไรต่อเนี่ย โอ้ย โถ่ย ใช่มันเก็บไม่ใช่งี้ก็ได้ อ่าตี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 หนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เดี๋ยวฮิตมีที่
อ่ะ intercept ไป
อืม อืมคิดแป๊บ คิดสอง ข้อหนึ่ง ตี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 
อย่ารู้จริงกี่รอบไปสัตว์
ขอมือ
หนึ่งหมื่น
อืม อยู่ที่ stand อะ <laughs> อยู่ที่ stand
อืม กะ
เราเราเชื่อ stand สองใบได้เด็กได้ดูวะ ตีครับตี skill ครับอ่าลากซิลทอนสองตัวเข้า soul นะครับตัวนี้ อ่าเมื่ออยู่นี้โจมตีนะครับลากสองตัวเข้า soul ครับ บวกคริ สามหกสองคริ
ต้องพีจีแล้วล่ะ ทิ้งนี่ก็ได้
ใช่ไหม
อ๋อฮะ
ดอเฮ้ยหลังหลัง
สติ๊กเกอร์เรา
จั่ว เฮ้ยบอท
จีแหละ
skill เนาะ boost ให้ van นะครับเอามาเข้า soul นะครับที่มือหนึ่งใบ เอามาบวกสามพันนะไปซิลเวอร์ทอน
อ๋อ
ตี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 
ปล่อยไปเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยฮิมีเทคนะเว้ย
เทคคืออะไร
สิก อ่ามันตีแวนลูเคีย
เสกเหรอ เสกหนึ่งใช่ไหม
อ่าสองหก
สองหมื่นหก มีเสก อืมไม่ได้
โอ้โหมีดีจีใบเดียวเฟรม
มันจะปล่อยอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้
ปล่อยไปปะละปล่อยปะละปล่อยดูปะละ
เหี้ยแล้วไอ้สัส
เราลองปล่อยดูปะละ
กูตายดิอ่ะ จีหมดแล้วเนาะ
เขาจะชาร์จด้วย โอเคจะเทิร์น
อ๋อ
มันไม่กลับเข้าโซ่ไงตีอย่างเงี้ย
สิบหาย จะตายแบบเจ็บ
เออลบพลังเหรอลบพลังเหรอโดนตีมือแตกเป็นบี้
ๆนี่คือสิ่งที่อยากทำเลย
โอ้โหกูอยากปล่อยเลยเนี่ย
อ่ะเราเพิ่ม
ลบไปหมื่นห้าเลยนะลบลบไปเถอะมึงเนี่ย
เออ
ลบลบไปเถอะมึงเนี่ยโบกลบไปหมื่นห้าเลยนะเว้ย
กูมีตัวตีอ่ะดูดิ
โอ้โห เฮ้ยสองหมื่นเลยนะเว้ย
ต้องเอามาตีได้เว้ย งั้นตอนตีตีไปก่อน
สองหกเลยเหรอ
อืม มึงก็หนาละ
ให้มันได้สุด
ก็ดีเลย จิกะ
เชิญขีดไม่ครบ ชอบที่ผายเลยขีดไม่ครบเนี่ย อ่ะไม่มี ไม่มีชิวแบนไม่ใช่มาเกียร์มีชิวแต่ถ้าไม่แบนไม่ใช่มาเกียร์เนาะถ้าสาม ของเล่นทางนั้นเลย สองหกชนเฮ้ยอันนี้ หมื่นห้าอยู่
เออ
ห้า สองห้า
ห้าพัน
ใช่ปะ อันนี้ลบพลังเนาะแต่แบบ
มันบอกของกูละ
เออมันก็บวกของมึงใช่ไหม
เออ
ก็นี่สองหกเข้ากันไงเออใช่ ใช่ปะ ลบพลังกูแต่บวกคล้ายๆกับบวกของมึงใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเวลากาดใช่ไหมก็เป็นสองหกเนาะ
บอยหมื่นห้าเป็นสองหกอ่ะ
อันนี้ก็
ทนได้ไหม
สองหก
เออ
สามหนึ่ง
โอเค
ใช่ปะเออใช่ถูกละสามหนึ่ง
ใช่ดิ ไปเผื่อสแตน ที่เกินแม่งไม่ค่อยเอาเลยต้องออกละ
ใกล้เฮียละถ้ามึงสแตนกูก็ตายเพียง ถ้ามึงสแตนกูก็ตายขอขอนับเกตนะ
อืม
สามหนึ่ง ศูนย์ สองโอเคได้อยู่บริกูด ทิ้งไปเลยไม่ใช่หรอกไปสลานะเลยสลานะ
อะไรวะ
นะ ทิ้งทิ้ง เช็คเลย
อ๋อโอเคทิกเกอร์สแตนว่ะ
เยี่ยเลี้ยวเยี่ยเลี้ยว
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยเลี้ยว
ให้มันละมา อีกสองไป
เป๊ะเลยมือกู
โอ้ทำไมมีแค่ใบเดียวล่ะ อะไรอะไรมันตี ไอสัตว์มีอีกเหรอวะ มีกันอยู่ไหมเนี่ยตี
เจียเดีย
โคตรเหี้ย อยู่ด้วยไอ้สัส
สกิล จี เอฟ ซี นะครับหงายจีการเดียนเนาะ สกิลบอกว่าอ่าถ้าเกรดในโซนของคุณอ่ะมีสี่ต่างกันสี่เกรดเนาะมีสามหนึ่งศูนย์สองครับชิวบอกหมื่นห้าเนาะอันนี้สองหมื่นเนาะ โอเคมีละ
จบเลยฮะ
สามหมื่นเลยด้วย Stand and draw ปล่อยก็ได้จริงๆอ่ะ
หิวใช่ไหม
ใช่
บอส
ไม่เป็นไรเว้ยดูเคลียร์มันเล่นได้เสมอเว้ย
ยังไง
คิวครับมาเริ่มต้นเป็นเฟส
ขายของนี้ฮะ
ลิมิบี
เออ
ขายของดิ
ลืมเบรกว่ะ
ไม่บอกพลังด้วยเป็นไงล่ะ
มันคอตัวไงวะ
ฮะ
มันคอตัวตัวเองเหรอ
คอคอมาแค่นี้เว้ยมันใช้ในโซสกิลตัวเกรดหนึ่งเนาะ
อันนี้ อ๋อ
เห็นการ์ดมาจากโซเคาน์เตอร์บาร์ครับ แม่งคือบอร์ดเดิมเลยมันสไตล์ได้
บอทเดิม
ตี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 เฮ้ยแม่งมันทิ้งเกียร์สามลบพลังกูสองหมื่นเลยนะเว้ยเว้นติดลบเลยอะ
เรารู้เราได้แค่แวนนะเว้ย
เออ อีจิ้มจิ้ม
นี่เลยเนี่ย
ตีแว่นดิขอห้าพัน
ไอ้บูทด้วย what the fuck
เฮ้ยบุ๊มเลยแม่งขอหมื่นไม่ได้ใช้
โอเค
ขอหมื่นให้เปล่ายีพีเทค
อืม แค่ข้อหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยว
เริ่มเข้าเถอะ
ใครเลยวะ
ปล่อยเลย คลี่อีกขั้น ก็ได้อยู่โอเค
สกิลครับเข้าโซ่
อย่าให้เป็นดอ
เฮ้ยมันเก็บซิลเวอร์ทอนอีกใช่ไหม ลืมลืม นี่ก็ได้แวนเป็นลูเคียบสองพัน
มีมีตัวตีป่ะ
สุดยอดไปเลยอ่ะ ตีตีตีเอ้ยอันนี้บวกสามพันนี่หว่ามา เฮ้ยสองหมื่นหนึ่งนี่หว่ายึดเค
สองหมื่นหนึ่งเลยเหรอวะ ขอหมื่นหนึ่ง
ขอหมื่นหนึ่งเลย
เฮ้ย เอาไป
ชิแกะได้เกี่ยววะ ตีมัน
ต้องมาทิ้งแล้วแหละ
หมื่นแปด
ไม่สกิลใช่ไหมทิ้งอ่ะ
เฮ้ย ใช่ที่เกียร์สามเออทิ้งรวมกันเกียร์เป็นสามก็ได้
ไม่นี่ใช่ไหม
เฮ้ยลบสองหมื่นเลยอะ
หมดแล้วมือ
โอ้ตีเข้าเดี๋ยวนะ
อ่า เราทิ้งละเออ อ๋อไม่ใช่
อ้าวบอส
รอดไหม
ยังไม่จบเว้ยบูทให้แวนการ์ด
มีอะไรกัน
โซ่
เวียน
ดับเบิลดิไป สเปีย
เฉียเอ้ย
เสีย ขอช่องว่างมาวะ
บ้าเหอะ
ไม่ไม่ช่องเล็กอะ เชี่ยมันยืนหก
ทับได้เหรอ
ไม่เป็นไรหรอก ปิง
เหี้ย
สกิลเก็บหนึ่ง ปิง
โคตรเหี้ยเลย
ไม่งั้นกูอย่าระบอดเลยเว้ย ตีข้าง
เอื้อ
เกียร์กันดีวะเกียร์กันดีวะ
ตายหน่อยฮะ
ดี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 
อะไรวะ
มีการดนะหนามนี่มีการดนะขอให้ห้าพันอ่ะ
พอมึงอีเจ็บได้ปะล่ะ
เสียได้เหรอเกมเลย
ตายดิอ่ะรอด้วย
เป็นซิลเวอร์ทอนชนะไปนะเกือบเกือบตายเหมือนกันนะซิลเวอร์ทอน
เออ
โชคดียังกาได้เลย
เออดิ ตีหนักนี่หว่า
ที่หนังนี่อ่าโอเคครับชอบลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ง่ายดีปะ
ฮะ
ง่ายดีปะง่ายดีปะ
นั่นเหรอล่ะ
ฮะ
นั่นเหรอล่ะ
เออ
เฮีย
ง่ายดีปะ
ไม่น่าจะน่าง่ายแบบน่าเกลียดน่าเกลียดวะ รู้สึกมันง่ายกว่าแล้ววะอันเก่าของมึงอีกไออีกหนึ่งสายอะ
อะไร เพียวมูนนะเปล่านั้นมันมันมันไม่ขึ้น
อืม อ๋อ
มันไม่ขึ้น
ที่มึงเล่นประจำมานะ
อืม
อันเก่าน่ะ
อืม
ดูเล่นง่ายดิ
มันลากไม่กลับไงอืม มันลากเราไม่กลับมันโหแค่เนี้ย
เออ
ลากเรามาค้างไว้บนบอร์ดโหดิชอบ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  สุดยอดเลยสุดยอดเลยฮะ
ใช้มือปะใช้มือปะที่มึงเล่นมา
ใช่มึงไม่ดูมือหมดไปเดียว
เออ
อืมใช่ของชนกัน ยอดครับชอบที่นี่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel เราด้วยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านั่นเองนะครับ เชื่อกี่แล้ว